สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อีกเช่นเคยพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแหละครับ หลังจากไปไล่นกพิราบเนาะ ออกจากเขาแล้วเนาะ ก็ภารกิจต่อไปก็มื้อนี้ก็สิมาเก็บน้ำผึ้งพี่น้อง ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็เดี๋ยวลุยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะถืกงานยากนี่ ก็จะถืกงานยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง ก็งานนี้ก็จะเป็นงานยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเนาะ ด้วยพฤติกรรมของเขาพี่น้อง ของผึ้งโพรงเนาะ ถ้าเกิดอยู่ในล้อรถเขาจะเฮ็ดอยู่ในลักษณะนี้แหละพี่น้อง ซะส่วนใหญ่เลยเนาะ ซะส่วนใหญ่เลย ก็แม่นว่าเป็นพวกล้อรถนะพี่น้อง เขาจะบ่เฮ็ดยึดติดกับฝาเนาะ ทีนี้ผมว่ามันเป็นหยังเป็นงานยากเนาะพี่น้อง ก็คือว่า อันดับแรกเลย ผมจะบ่ใส่เป็นกล่องผึ้งมาตรฐาน จะใส่ให้เขายึดเกาะกับลังแทนพี่น้อง ฝาลังแทนเนาะ เพราะว่าฮังผึ้งเชิงจะแก่แล้วพี่น้องเนาะ อายุ 2 เดือนก็เชิงจะแก่แล้ว ก็บ่รู้ว่าเขาสร้างหลอดรวงนางพญาหรือยังเนาะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือ ผมบ่ได้เอาไฟฉายมาพี่น้อง จะต้องใช้โทรศัพท์นี่แหละในการเปิดหานางพญาเขาเนาะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกเทื่อพี่น้องว่าจะเจอนางพญาเขาบ่ เพราะว่ามันก็ดีแต่ว่ามื้อนี้ก็ยกออกมามันก็สบายๆ เนาะ ก็น่าจะหาบ่ยากปานใดหรอกมั้งพี่น้อง เดี๋ยวตามลุ้นกันเนาะว่าจะได้ตัวนางพญาเขาบ่เนาะ ก็ไปพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันเลยครับ อากาศก็เชิงร้อนพี่น้อง ช่วงหว่างเช้าๆ หว่างหนึ่งก็บ่ทันได้มีแดด แดดกำลังจะออกเนาะ ออกก็พอดีว่าผมก็มาเอาช่วงที่ว่า <laughs> มันก็ฮ่มยาง มันก็สอดพอดีพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวลุ้นกันเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะว่าจะได้ตัวนางพญาเขาบ่เนาะ เขาก็กำลังแต่จะเริ่มใส่น้ำหวานเนาะพี่น้องเนาะแต่ยังบ่ทันเต็มเนาะ เพราะว่าเฮาตัดแบบนี้พี่น้องเฮาต้องระวังนะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่รู้ว่านางพญาเขาอยู่จุดใดเนาะพี่น้องก็เสี่ยงครับเสี่ยงตรงที่ว่า เฮาจะไปเฮ็ดถูกตัวนางพญาเขาเนาะ โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้นางพญาเขาแล้วเนาะ นี่พี่น้อง ก็ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ นี่ครับ สวยๆ ครับพี่น้อง นะครับ ก็ถือว่าได้เห็น ก็ตอนแรกว่าจะให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนเนาะ นางพญาเนาะพี่น้อง ตอนที่เขาไต่อยู่ในรวงรังเนาะ แต่ทีเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาจะตื่นพี่น้อง เขาบินแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าปีกเขายาวแล้ว เนี่ยพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคครับ สวยครับ ก็ถือว่าภารกิจนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวทีนี้ก็ ผมจะเอานางพญาไปไว้ในกล่องเนาะ กล่องตัวพุ่นเนาะพี่น้อง เนื่องจากผึ้งงานเขาไปรอหลายแล้ว ผมก็จะเอาตัวเนี้ยไปไว้เนาะ แล้วก็มัดลักษณะนี้พี่น้อง แล้วก็ไปแขวนไว้อยู่ใน มัดไว้ลักษณะนี้เนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เขาถือว่านางพญาเขานี่แข็งแรงพอสมควรพี่น้อง นางพญาแข็งแรงพอสมควร เพราะว่า เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง เขาจะบินตลอดเลยนะพี่น้อง เพราะว่าคันแม่นว่าผมบ่จับวันหนึ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งในรวงรังที่เขาไต่เนาะ ไปแน่นอนพี่น้อง เอาบ่ทันแน่นอน ก็ถือว่าสมบูรณ์พี่น้อง ก็จะนำไปไว้ในกล่องเนาะ ก็ที่นี่ก็บ่โดนเนาะพี่น้อง คิดว่าบ่โดนเนาะอีกจักหน่อยก็นางพญาเขาจะ ปล่อยสารฟีโรโมนเนาะจากตัวเขาเนาะเป็นกลิ่นเนาะพี่น้อง เราผึ้งงานทั้งเบิดพี่น้องที่อยู่ในล้อรถ หรือว่าบินฟุ้งกระจายอยู่หรือว่าอยู่หน้าปล่องเนาะ เขาก็จะเข้ากล่องตามอัตโนมัติเลยพี่น้องแป๊บเดียวพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยว ผมเก็บน้ำผึ้งแล้วเนาะเก็บฮังผึ้งแล้ว ผมใส่พี่น้อง ได้ชมว่า เขาจะเข้าแบบไหนพี่น้องเดี๋ยว อีกบ่โดนพี่น้องเดี๋ยวผมใส่พี่น้องได้ชมเลยว่าเขาจะเข้าลักษณะใดเนาะ พฤติกรรมในการเข้าของเขาในการแบบว่าช่วงที่ว่านางพญาเขาปล่อยฟีโรโมนแล้วไปพี่น้องไปติดตามชม พฤติกรรมของเขาเนาะ ในเวลาที่ว่านางพญาเขาปล่อยฟีโรโมนมาปุ๊บแล้วเขาจะเข้าแบบใดพี่น้องเดี๋ยวมาชมกันเลยครับใกล้ๆกันเลยครับ เนี่ยอีกจักหน่อยเขาจะ ปล่อยเนี่ยเขาจะเริ่มปล่อยฟีโรโมนแล้วพี่น้องเราผึ้งงานเขาจะ รีบเข้าแบบ อัตโนมัติเลยพี่น้อง ถ้าสังเกตเบิ่งนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะมีอีกกลุ่มนึงที่ว่า ผมจะปล่อยออกจาก ล้อรถเนาะเขย่าล้อรถให้เขาแตกฮัง โอเคพี่น้องติดตามชมไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเนี่ย นางพญาเขาอยู่ช่วงนี้เห็นบ่พี่น้องเขาจะวุ่นๆกันอยู่ช่วงนี้แต่เขาเข้าบ่ได้เนาะ เขาจะต้องแล่นเข้าทางเดียวเนาะนี่อันนี้คือนางพญาเขาปล่อยฟีโรโมนแล้วพี่น้องเขาจะเริ่มแล่นเข้าเลย